สนับสนุนโดยคอลเกตกล่องแดง ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน
หนูดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุง
เอาละครับมาลุยกันต่อนะครับกับ50-50ครับพี่บ้าครับมาเฉลยคำถามกันนะครับว่าตกลงส้มตำนี่นะครับจะเป็น papaya rice papaya noodle หรือว่า papaya salad
Papaya rice นี่ตัดออกไปเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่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 แน่นอน
ไม่ใช่
papaya noodle นี่ก็บ่แม่นอีล่ะ
บอกแม่นะ
เพราะว่า papaya มันบ่มีดอกสิมาใส่ noodle noodle นี่ยังไง
noodle บะหมี่
noodle มามีนะคะเราเพิ่งรู้
บะหมี่ noodle บะหมี่ครับ
คือคำตอบจริงๆก็คือ papaya salad เป็นคำตอบที่ถูก ตึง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 ฉี่
เ
ตึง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 ฉี่
จบคำถามข้อแรกไปพี่มาศน้องบางคนตอบผิดครับเข้าใจผิด
หรอคะ
เป็น papaya noodle
โอ้ยล่ะเอ้ยอย่าเสียใจน้ำเด้อล่ะเด้อบ่ไปหยังดอกอย่ากลับไปกินไปแดกบ้านเฮาก็ได้ว่าปั๊บไปค่ะ
เอาละครับและสำหรับทีมผู้ท้าชิงครับพี่มาครับทีมนี้เนี่ยเขามีเจมส์เป็นคนอินเตอร์เพราะฉะนั้น
เจมส์
ตอบถูกทุกคนอยู่ครบ50คน
ดีใจด้วยดีใจด้วย
นี่ เอาล่ะ คำถามข้อต่อไปบอกได้เลยว่า
เดี๋ยว
ใครครับผม
เอาดีดนิ้วข้าวเดี๋ยวเสียไปสายหาคนหน่อยไหม
โอ้โห เวลาน้องเขาตอบผิดดีนิ้วน้องเขาก็ปุ๊บหายไปเลยครับพี่มาศครับหายแล้วครับ
จริงเหรอ
ปุ๊บหายเลย
ยังอยู่
ยังอยู่
แสดงว่ายังตอบถูก
ยังอยู่ยังตอบถูกยังอยู่ยังอยู่ เอาล่ะ
นิ้ววิเศษได้นี่เนาะ
นิ้ววิเศษนิ้ววิเศษ คำถามข้อต่อไปใครเป็นแฟนเพลงของพี่สาวพี่นัท ตอบถูกทุกคนเลยอย่างแน่นอน
ผู้ใดลองได้เนี่ยยกมือยกมือจังหน่อยจังหน่อยฟาด
น้องวาวาครับลองได้ไหมครับ
ว้าวว้าวว้าวลองได้ไหมคะ
เชิญหน่อยเชิญหน่อยเชิญหน่อยแล้ว
วิเพราะมากเลย
น้องวาวาแล้ว1 2 3
ดิงดิง
หนูดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย
ตึงตึง
มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัย
ตึงตึง โอ้ยโอ้ย
ดาวดาวเลิศดาวเด่นสวยทำอะไรก็เด่นเลยถูก present ให้เป็นพนามหาลัย
เลยโอ้ขอจะบอกเลยนะครับ
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวพี่มาบอกว่าท้ายรายการเดี๋ยวมอบซองผ้าป่าให้ เอาละครับและคำถามของเราอยู่ในเนื้อร้องนี้ใช่ไหมครับพี่นะ
แม่นละค่ะคำถามนี่ง่ายๆ
ง่ายๆ
ท่านลองเพลงได้ก็ต้องตอบคำถามได้
เอาล่ะไปดูคำถามกันครับ
คำถามของเรามีอยู่ว่าในเนื้อเพลงดาวมหาลัย ไม่ได้กล่าวถึงแมงอะไร
แมงอะไร
เอาละเอาละบ่ได้กล่าวถึงแมงหยังเอา
ข้อ A แมงจีนูนข้อ B แมงจีโป
แมงจีโป
มหรือข้อ
ม
C
ข้อสี่
แมงจีซอน 10 วินาทีจับเวลา
แมงจีซอน
โอ้โห
คิดว่าต้องตอบถูกแน่นอน
หมดเวลาครับน้องอ้ำครับทำไมถึงมั่นใจครับ
เพราะว่าอันเคยได้ยินอยู่ครับว่ามีแมงจีซ้อนครับ
แมงจีซ้อนมันหนาเป็นยังไงหนาฮักฮักคือตัวบ่ล่ะ
หน้าตาเป็นยังไงครับ เอาล่ะมา
เอาละค่ะ
ทีมสีเขียวมีใครเคยเห็นแมงจีซอนบ้าง
ผู้ใดเห็นแมงจีซ้อนยกมือในหล่ะเห็นบ่
ยกมือขึ้นเลย
แมงจีซ้อนแมงจีซ้อน
สุดหล่อของเราด้านนี้ครับ
หน้าตาเป็นไงคะแมงจีซอน
มันก็คล้ายๆกับแมงจีโป่งนะครับ
จริงเหรอครับ
มืดตึ๊บนักก็เขาอีกแล้วคุณนัทรู้จักไหมแมงจีโป่งเป็นไง
แมงจีโป้นี่อยู่ไหนครับ
แมงจีโป่งนี่คือหน้ามันจะแบบ อย่างเงี้ยเวลามันหาเหยื่อมันจะ
โอ้โห เอาละและคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ อะไรครับพี่มาครับ
แมงจีซอน
เนื้อเพลงดาวมหาลัยท่อนหนึ่งร้องว่า
กินกบกินอื่นกินแย้ไม่กระนูนไม่กระป่มดักแด้กินแม้แต่กุดจีที่อยู่ในกองขี้ควาย
ซึ่งไม่ได้กล่าวถึงแมงจีซอนในเนื้อเพลงเลยครับ
คำถามในข้อนี้นะครับพี่มาศครับทีมแชมป์เก่าครับตอบผิดไป2คน
ตอบผิดสองคนฮะใช้นิ้วพิเศษเหมือนเดิมเอ้า
เอาละครับคำถามข้อต่อไปตอบผิด1คนมีมูลค่า500 บาท
คำถามของนี่อาจจะยากขึ้นมากกว่าเขาจังหน่อย
อยากกันมานิดนึง
เดี๋ยวเขาเบิ่งคำถามกันแล้วกัน
ไปเบิ่งคำถามกันครับ
โอ้โห ถามว่าจำนวนจังหวัดของภาคอีสานคิดเป็นกี่เท่าของจำนวนจังหวัดของประเทศไทย
โอ้ ข้อ A
สักเท่าแล้ววันนี้
4 เท่าข้อ B 5 เท่าหรือข้อ
ไม่ได้ไป
4 6 เท่า10 วินาทีจับเวลาครับ
ด้วยเร็ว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 
เอาละครับคิดให้ดีครับ4 เท่า 5 เท่าหรือ6 เท่าครับ
หกเท่า
เอาละครับ 4 5 หรือ 6 ครับ
มีใบด้วยมีใบแบบ
หมดเวลาแล้วเอาล่ะวาวาครับอีสานเนี่ยมีกี่จังหวัดครับ
19 จังหวัดค่ะ
และทั้งประเทศเนี่ยมีกี่จังหวัดครับ
สิบเก้า
76 จังหวัดค่ะ
บวกลบคูณหารมาแล้วได้4 เท่ามั่นใจเหรอครับเขาอาจจะตอบผิดก็ได้นะครับ
ก็ไม่แน่เพราะว่า
ไม่แน่เหมือนกัน
มันอาจจะพลิกผันก็ได้
พลิกผัน
มันอาจจะแบบ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ
เย้
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยแต่ว่าเหนื่อย
เอาล่ะยกคำถามข้อนี้ไปไม่น่าเชื่อครับ
ดีใจกับน้องๆด้วยที่ตอบถูก
ตอบผิดไป9
ตอบผิดไป9คนไม่เป็นไร
ต้องทำไงครับ
โอเคไป
โอ้โหทีมสีน้ำเงินสงสัยจะมีบางคนนับจังหวัดผิดไปพลาดไป3คนครับพี่มาศครับ
3คนนี้ก็ต้อง นิ้ววิเศษไปเลยค่ะ
ผ่านคำถามข้อนี้ไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นการเผชิญหน้า 45-36 ครับกับมูลค่าเงินรางวัลสะสม 7,100 บาท เอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวพี่นัทให้พี่สาวของพี่นัทไปพักสักแป๊บหนึ่งแล้วช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันต่อใน 50-50 สักครู่เดียวครับ
เป็นลูกสาวกบจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนอง